เรื่องเลยค่ะเห็นโพสต์เฟซบุ๊กว่า
ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นประเด็นจริงๆนะครับเพราะว่าตอนโพสต์ก็นั่งจัดรายการวิทยุอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ถ้าหากว่าใครมองว่ามันแรงไปผมก็ขออภัยจริงๆเราก็ไม่ได้มีเจตนาหรือว่ามีมีอะไรส่วนตัวกับกับใครทั้งสิ้นจริงๆนะฮะก็ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี อืม ก็ ก็ก็ก็ตามที่เขา ตามที่เขาแถลงนะฮะก็ ยังไงมันก็คงต้องเป็นเรื่องที่ต้องต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่า ก็ถ้าเขาทำด้วยความสุขเราก็ควรต้องยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่ จะได้รับผลกระทบจากมันซึ่งเราก็บังเอิญรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ให้กำลังใจกันไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าถ้าไปไปพูดอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าแบบไม่ใช่เรื่องของผมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมจริงๆ <laughs> แล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของใครอีกหลายๆคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยด้วยแต่ก็บังเอิญเองครับว่า โดยส่วนตัวก็จริงๆชอบเขามากเลย ชอบเขามากเลย
พี่อ่านแล้วตอนโพสต์ไปกลัวคนจะมองว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราทำไมต้องแบบอะไร
กลัวกลัวพี่ตกใจมากตอนที่มันเป็นข่าวขึ้นมาบอกโอ๊ยอะไรเนี่ยเราไม่เราไม่ได้มีเจตนาเพราะถ้าถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำงานแล้วแบบเน้นการสร้างกระแสเพื่อที่จะแบบรับอีเวนต์หรืออะไรแบบเนี้ยอุ๊ยตายละเหมือนไปกระทบใครแล้วไม่ได้มีเจตนาจริงนี่พูดจริงๆแต่คือคือคือมันไม่ใช่เวของพี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเจตนาพี่พี่อ่านผมเองค่อนข้างตกใจตอนที่เห็นแบบเฮ้ยมันมันเป็นประเด็นนี้ไปที่ตอนเขาบอกมาผมยังบอกว่าพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องนี้เหรอเพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะครับก็ ก็เอานะก็ยินดีก็ว่ากันไปตามตามการนะครับ
เราตั้งแต่ก่อนแถลงการจนแบบไปแถ่ลงแล้วก็ยังโพสต์อีก
ใช
เออ ตาม
คือบังเอิญผมทำข่าวบันเทิงและทำรายการบันเทิงด้วยก็เลยได้ ได้ได้เห็นข่าวได้เห็นสัมภาษณ์ของหลายๆคนในวงการด้วยนะฮะแล้วก็บางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบ เราอยากให้วงการนี้พูดพูดจริงๆกันบ้างนะครับคือผมไม่ได้มองแค่ ไม่ได้มองแค่ในฝั่งของศิลปินนะแต่ผมมองในฝั่งของสื่อมวลชนเองด้วยหรือแม้แต่รายการเองหรือแม้แต่ตัวผมเองด้วยผมก็พยายามที่จะทำให้มันสร้างสรรค์อะไรเงี้ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเรื่องไม่เป็นประเด็นก็สร้างให้เป็นประเด็นแต่บางครั้งเรื่องที่เป็นประเด็นก็ดันไม่พูดความจริงกันอะไรแบบเนี้ยถ้าหากว่าถ้าเราอยู่บนพื้นฐานที่จริงใจกันมันก็คงจะดีประมาณนี้มากกว่า
แล้วแฟนตกใจไหมเพราะว่านานๆจะเห็นพี่อ่านทิ้งบอมสักทีนึงอะไร
พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอโทษขอโทษมากถ้าใครมองว่าผมทิ้งบอมผมเปล่าผมไม่ได้มีเจตนาจริงๆก็ แต่เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่คิดว่าค่อนข้างพูดจริงนะ แต่ว่าอาจก็คือคือมีคนมาถามพี่ว่าชีวิตนี้ไม่เคยโกหกเลยหรือไงอะไรเงี้ยก็ก็เคยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะไม่เคยโกหกแต่ผมคิดว่า ก็ไม่รู้อย่างวันนี้ก็ถ้าถามอะไรมาก็คงจะไม่โกหกที่ที่พูดก็พูดอย่างใจจริงจริงๆและจนถึงเดี๋ยวนี้ถ้าไปดูใน ไอ จี อ่านนะแต่ใน ไอ จี ผมเองก็ยังมีรูปคู่กับเขาและย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยในรูปคู่ของพี่เนี่ยพี่เขียนเลยว่าคนนี้เป็นคนโปรดที่สุด
คนโปรด
ใช่ใช่เขาเป็นคนโปรด
หลังจากนี้กลัว
ครับผม
พี่อ่านคะแต่มันมีประโยคที่ว่ายินดีด้วยตามมารยาทมันเลยทำให้แบบว่าแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือคือมันคงต้องยินดีจริงๆแต่แบบตอนตอนตอนที่ได้ยินเราก็รู้สึกว่าแบบ มันมันเหมือนมันเป็นความยินดีที่มีคนเสียใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากจริงสำหรับในกรณีนี้นะฮะแต่โดยส่วนตัวคือไม่ได้มีปัญหากับใครโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีหรืออะไรยังไงทั้งสิ้นมันเป็นการตัดสินใจที่ ทุกคนคงจะมีเหตุผลของตัวเองซึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นเราก็อาจจะไม่เข้าใจอ่ะเราก็เลยไม่เข้าใจไง
แล้วหลังจากนี้เราเหมือนจะแบบมีปัญหากันไหมพี่ในอนาคตเพราะเราก็ออกตัวล้อฟรีขนาดนี้
ผมผมไม่เคยอยากมีปัญหากับใครแล้วก็ขอโทษจริงๆถ้าหากว่าถ้าหากว่าทำให้ทำให้เขารู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เคยเจอกันบ้างเขาก็ถ้าเขาจำได้เขาก็จะรู้ว่าพี่อั๋นก็ยังไปขอถ่ายรูปเลยด้วยความชื่นชอบแล้วก็บอกเขาเลยว่าชอบมากเจอหน้าก็บอกเหมือนกันก็ก็คงเหมือนหลายๆคนก็ตกใจกับข่าวก็แล้วกันนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วก็คิดว่าดีที่สุดแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกัน
พี่อ่านมีโอกาสได้ให้กำลังใจมาดามตอนนี้มาดามเป็นไงบ้าง
อืมอืมอืมยังไม่ได้คุยกับพี่ตู่โดยตรงแต่ก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้หนี
มีส่งข้อความไปให้กำลังใจยังไงบ้าง
ยังครับพอรู้สึกว่ามันคงล้นหลามอยู่ตอนนี้
เราพอจะทราบข่าวด้านพี่ตู่ไหมพี่ว่าตอนนี้เป็นยังไงโอเคไหมหรือแบบ
ก็ ก็
การอะไรไหมอะไร
โอ้โอ้พี่ว่าเขาคงไม่ได้ต้องการอะไร เขามีทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะเขาเขาเขาก็คงไม่ได้ต้องการอะไรผมคิดว่าเขาก็เขาก็มีน้องเพลงเขาก็ก็คง happy ตามที่พึงจะเป็นอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามั่นใจว่าเขาเขาไม่ได้ไปต่างประเทศเพราะว่าเขาหนีเรื่องนี้
มีบางกระแสบอกว่าพี่ตู่เขาจะไปอยู่ที่นู่นเลยเราไม่กลับมาด้วย
เท่านั้นเอง ไม่จริงมั่นใจว่าไม่จริงครับผมเท่าที่ทราบก็ไปดูบรอดเวย์น้องเพลงชอบร้องเพลงเท่านั้นเองเขาก็ plan กันล่วงหน้านานแล้วอะไรแบบนี้อันนี้มันบังเอิญมาอย่างเงี้ยฮะแต่ก็แบบบังเอิญมันมา match แล้วก็จับมาชนกันได้มันก็เลยแบบสงสัยเป็นแบบนั้นสงสัยเป็นแบบนี้แต่ผมว่าไม่น่ามีอะไรนะ <laughs> มันคงคงไม่ใช่อย่างที่พูดกันครับ
ค่ะแล้วที่ปลื้มๆอยู่ก็ความปลื้มจะหายไปเลยไหมอะคะพี่เพราะว่าเมื่อก่อนที่บอกว่าเจอ
คือผมมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์เซ็กซี่แล้วก็แตกต่างจากคนอื่นเพราะตัวผมเองเนี่ยผมทำข่าวบันเทิงนะแต่ว่าผมจะต้องถามบ่อยมากว่า คนนี้ใครอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่านางเอกหน้าเหมือนกันมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมเดี๋ยวกรีดตาใหม่เดี๋ยวคอนเซปต์ใหม่ผมจะจำหน้าไม่ได้เพราะมันคล้ายๆกันแต่ผมว่าเขาดูแตกต่างแล้วก็เป็นคนแต่งตัวดีมีรสนิยมก็เลยแบบชอบแค่นั้นเองซึ่งก็เขาก็ยังคงแต่งตัวดีเหมือนเดิมมั้งผมก็จะยังชอบในการแต่งตัวเขาเหมือนเดิมครับผมในรสนิยมเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปแล้วอ่ะคือคนมาต่อแบบว่าเป็นขบวนเลยอ่ะพี่
ใช่แต่สารภาพว่ายังไม่ได้อ่านเพราะว่าแบตหมดไปแล้ว <laughs> จริงๆแบตหมดตั้งแต่ครึ่งวันเช้าผมตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคือวันนี้เป็นวันที่งานเยอะแล้วก็กำลังพรุ่งนี้สอบปริญญาเอกใหญ่มากก็เลยเลยไม่ได้ดูอะไรเลยทั้งสิ้นก็หลังจากโพสต์นั้นก็ไม่ได้โพสต์อะไรอีกแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรอีก
พี่อันนี้จะมีต่ออะไรยังไงอีกไหมคะพี่
ไม่มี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 ไม่โพสต์อะไรเพราะว่ากลัวมากว่าคนจะมองว่าแบบไปโหนกระแสหรือแบบไปเกาะกระแสอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการโหนกระแสผมว่าผมเสี่ยงมากกว่าอีกครั้งหนึ่งขอขอโทษนะครับถ้าใครมองว่าแบบไม่เหมาะสมขอโทษไม่ได้มีเจตนาแล้วผมใช้คำสุภาพทั้งหมดนะ
ค่ะ
พี่อัน
กูดูความรักมีอะไรบอกไหมคะเล็กๆน้อยๆ
ไม่ ไม่มีเพราะว่ายังโสดเหมือนกันก็ไม่รู้เขาบอกว่าคนที่เข้าใจความรักมักโสดไม่รู้จริงหรือเปล่านะก็ดูกันต่อไป
หลังพี่อั๋นคะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะเข้าหน้ากันติดหรือเปล่าหรือมี
<laughs> ครับผม ผมเชื่อว่าคงไม่เจอ จริงๆผมเชื่อว่าคงไม่เจอแต่ แต่ไม่ได้แปลว่ามีน้องจะไม่มีอั๋นนะครับผมไม่คิดว่าผมจะไปคือสำหรับสำหรับโดยตัวเองนะผมเป็นดาราอ่ะผมเป็นคนในวงการก็แล้วกันผมเป็นคนในวงการรุ่นรุ่นใหญ่กว่าน้องเขามากนะครับแต่ถ้าเทียบความดังอะน้องก็ดังกว่าผมมากนะผมเชื่อว่าน้องเขาคงคงเลือกได้นะครับแล้วก็ถ้าเจอแบบนี้น้องคงไม่อยากเจอหน้าแต่จริงๆแล้วไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะไปกระทบกระทั่งให้มันแบบ ตุ้มตามใหญ่โตขนาดนี้ขอโทษ